สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว เอ็ม ที สิบห้า นะครับ เอ็ม ที สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ผมเพิ่งออกเมื่อ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูกันว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีข้อดี ข้อด้อย อะไรบ้างครับกับ เอ็ม ที สิบห้า คันนี้นะครับ ผมขับมาตอนนี้ แปดพัน กิโลเมตรนะครับผม แปดพัน เกือบ เก้าพัน กิโลเมตรแล้วครับ มาดูครับ ตอนผมออกมาก็ กระจกก็ เหมือนเดิมครับ กระจก ปลายแฮนด์นะครับ ที่ผมออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็แถมมาให้นะครับ กันเป็นรอยนะครับ เป็นลายแคปล่านะครับผม ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ครับผม มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ โช้คก็สวยครับ เป็นโช้คหัวกลับนะครับ สวยนะครับ นะครับ มาดูสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงก็คือ ผมติดกล่องหลังมานะครับ กล่องหลัง กล่องหลังมาเวลาเราใส่หมวกกันน็อก ใส่ของเวลาไปซื้อกับข้าวเงี้ยครับผม เป็นของแคปป้านะครับ กล่องนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมติดตั้งก็ สี่พันสองร้อย ครับ ตัวนี้ ครับผม ตัวนี้นะครับผม มาดูท่อกันบ้างครับ ท่อตัวนี้นะครับ ท่อปกติท่อท่อรุ่นแต่งมันจะเป็นท่อที่มัน เสียงมันจะดังนะครับ ผมก็เลยไม่เอา ผมก็เลยให้ทางร้านเปลี่ยนเป็นท่อเดิมนะครับ ตัวนี้คือผมออกมาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม ครับ ต่อมา ก็คือ ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นปกติจะไม่มีตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่กับไฟท้ายเลยนะครับ ไฟเลี้ยว มันมองไม่ชัดนะครับ เวลากลางคืนนะครับผม ผมก็เลย ติด ติดเพิ่มนะครับ ติดเพิ่มมา อยู่ในชุดของ ป้ายทะเบียนนี่แหละครับ ท้ายสั้นครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ท้ายสั้น ครับ นี่ก็คือ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ หลังจากที่เราใช้งานมาแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูข้อดีกันบ้างครับข้อดีคันนี้ก็คือ ขับนิ่มครับขับนิ่มแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดน้ำมันมากครับผม มาดูข้อด้อยนะครับ ข้อด้อยก็คือ ตรง ตรงที่เราเปิดเบาะนะครับผมเปิดเบาะ เปิดเบาะตัวนี้นะครับผม เวลาฝนตกเวลามีน้ำขังนะครับ มันจะกระเด็นใส่ตรงนี้แล้วทำให้เปิดยากครับกุญแจเปิดยากครับเปิดเบาะครับ ดูนะครับตัวนี้ จะเปิดยากครับ เปิดยากนะครับนะฮะตัวนี้ยังเปิดยากครับนะ มันมี มีโคลนนะครับผมแล้วต้องใช้น้ำยาโซแนกฉีดหน่อยก็ใช้งานได้ครับผมตัวนี้ นี่คือ จุดหนึ่งนะครับที่ เป็นปัญหาอยู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อย่างอื่นก็ ภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ สำหรับ เอ็ม ที สิบห้า นะครับผม เอ็ม ที สิบห้า ครับ ขับ ทำเวลาได้ครับ นิ่มครับขับ ดีครับผม ทำความเร็วได้ครับผมตัวนี้ ถือว่ารูปลักษณ์สวยงามครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ โฉมใหม่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นตัวแต่งครับผม อันนี้มีหน้ากากเขาก็ ใส่มาให้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามครับ ขับมา เก้าพัน กิโลแล้วนะครับผมตัวนี้ แปดพัน จะ เก้าพัน แล้วนะครับผม กับ กับ เอ็ม ที สิบห้า ตัวนี้นะครับผม ก็ ที่ผมเหยียบตะปูมาตอนนี้นะครับผมที่ต่างๆคนคอมเมนต์มาว่า ปะต้นหนอน มันจะไม่อยู่ครับตอนนี้ ดูนะครับผมจะให้ดู ตัวนี้นะครับที่ผมปะ แทงหนอนมานะครับ ที่ใส่ใยไหมมานะครับ ปะแบบเสียบนะครับ ก็ สภาพเห็นไหมผมยังไม่ได้เติมลมสักครั้งนะครับตัวนี้ ครับผม ไม่เป็นอะไรนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชม ชมประมาณนี้นะครับถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ เอ็ม ที สิบห้า ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ